PERSES นะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ไม่มีอะไรมากจะชวนทุกคนมาเต้น Butter Bear
บัต
Butter Bear เหรอครับ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะครับ
คืออะไรอ่ะ
ตามไม่ทันครับ
หมีเนยไงหมีที่แบบน่ารักน่ารักอ่ะ
หมีเนยเหรอ
แต่เต้นยังไงอ่ะเต้นยังไง
ไม่รู้แต่รู้แค่เป็นหมีเนย
อ๋อเหรอครับ
ชื่อมาสคอตนะอ๋อ
หมีเนยน่ารักน่ารักที่มันแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
สาธิตอ๋ออ๋อที่เป็นร้านขายขนมครับอ๋อ
รู้แค่นั้น
เต้นได้ไหม
เขามีแฟนคลับเยอะมาก
เขาเต้นหลายเพลงอยู่นะ
เต้นยังไงนะครับ
ใช่ใช่
เต้นยังไงนะ
ไอดอลท่านหนึ่งเดี๋ยวฝากพี่เมย์ไปเปิดทวิตเตอร์ดูด้วยว่าคืออะไร
เขาเต้นหลายเพลงอยู่นะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะมีท่าของเขา
อ๋อเหรอครับ
ยังไงฮะ
ผมเห็นเขาเต้นทุกเพลงที่ไม่ใช่เพลงเขาอะ
ยังไง
ใช่ใช่ T-Pop เขาเก็บเรียบเลยนะ
เขามีเพลงเขาด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ได้หรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เคยเห็นเห็นแค่น้องเขา
ใส่เอวใส่เอว
ใส่
ท่า
ใช่
เอวเหรอ
อะไรครับยังไงอ่ะ
พี่สาธิตให้ดูได้ไหมครับ
พี่สอนได้ไหมครับ
อ่า
อ่ะวันนี้เนาะมาในลุคแบบใหม่เลยวันนี้เราคอนเซ็ปต์อะไรคะเดินพรมครั้งนี้
คอนเซปต์วันนี้เหรอ
องค์ชาย
จุฑาเทพ
ออกมาจาก คฤหาสน์ สีขาว
เป็นรุ่นทวดของจุฑาเทพอีกทีครับ
ลูกทวดเหรอ
เอ็มเลยใช่ไหม
อะไรนะฮะ
วัง GMM
วังจีเนส
วังจีเนสใช่ครับใช่
ใช่ครับ ออกมา
ใครเป็นคุณชายอะไรกันบ้างคะ
เอามาละเร็วเลยคนนั้นปะ
ยากแล้ว
คนนี้หัวเร็วสุดไปคุณชายอะไรฮะ
องค์ชาย
องค์ชายอะไรครับ
องค์ชายน้อย ครับ
อ่ะ
องค์ชายอะไรฮะ
อาศิระครับอาศิระจุฑาเทพ
อาศิระ
เป็น องค์ชายโตแล้วกันครับ ใช่ครับเพิ่งผ่านมาเกิดมาไงโต
ฮะ
คุณชายอะไรคุณชายอะไร
แล้ว คุณชาย พีรวิทย์แล้วกันนะชื่อตัวเอง
เราก็จะแอบรู้บ้างเล็กน้อย
องค์ชายสี่ครับ
ชายสี่
ชายเสียเลย
หมี่เกี๊ยวครับ
<laughs> อร่อยเลย
อร่อยเลย
อร่อยช่วงนี้หิว
ผมเป็นคน ตัดต้นไม้ก็ได้ครับผม
โอ้คิดว่า
เอาตัดต้นไม้ในวังหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จะเป็น
ใช่ใช่
โอ้โห
วางเขาแบบติดแกรมไง
เอาติดแกรมเหรอ
คนตัดต้นไม้ก็เลยต้องติดแกรมด้วย
โอ้ย
เออ
ไม่อยากนึกสภาพเจ้าของบ้านเลย
คือฉันจัดเต็มสุดเลยนะ
จริง
ก็คือมียศเลยอะยศเยอะมากเลยอะ
นี่ เหน็บ lobster มาด้วย
อันนี้ตัดต้นไม้ได้เยอะไง
อ๋ออันนี้ทำอาหาร
เป็น achievement
อันนี้เป็นเชฟเออ
ตัดต้นไม้ดีเด่น
คนสมัครเยอะนะ วันนี้เนาะเรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
เชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
เชียร์ใคร มีไหมเชียร์ใครเป็นพิเศษ
เชียร์ทุกคนแล้วกันค่ะเพราะว่าวันนี้พี่ๆน่าจะมากันแบบเยอะมากเลยแบบว่าวงการบันเทิงประเทศไทยวันนี้คือวันที่แบบผมว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งแล้วก็แบบว่ามาเชียร์ทุกคนเลยใครที่แบบได้รับรางวัลก็ขอแบบว่าแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนเลยครับพวกเราก็ดีใจด้วยแล้วก็วันนี้พวกเราก็เตรียมโชว์มาที่เป็นโชว์พิเศษด้วยเหมือนกันก็เลยอยากจะนั่นแหละครับ
ครับมาเชียร์ตัวเองด้วยครับ
เตรียมโชว์
พิเศษเนี่ยพิเศษแค่ไหนต้องให้ เดี๋ยวเขาบอก
ครับผม <coughs> ก็ความพิเศษของโชว์วันนี้ได้เรียกว่า ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าอะไรนะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเท่านั้นด้วยใช่ไหม
ครั้งเดียว
เรียกว่าเอาสิ่งเก่าๆกลับมาประยุกต์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เรียกว่าเป็นการประยุกต์ร่วมสมัย ของโชว์พวกเราครับผม แล้วก็เขาเรียกได้ว่า service เต็มที่ครับวันนี้
เพราะว่าทุกคนเนี่ยคาดหวัง performance PERSES บน stage
อ๋อครับผม
ก็คือเห็นโชว์วันเนี้ยก็วัดกันไปเลยว่าเคยดู MV เราจริง ๆ หรือเปล่า
เออ
spoil
ไม่เพราะว่าครบรอบ1 ปีแล้ว ครบรอบ1 ปีแล้ว แล้วใครไม่เคยดูก็จะงง แต่ถ้าเคยดูก็ อ๋อ
อ๋อ สิ่งนี้เคยเห็นมาก่อน
อย่างนี้พอโชว์เสร็จแล้วแฟนๆก็ต้องแบบต้องทวิตเลยนะ
ใช่ครับ
ทวิตเลย
ใช่ครับ ใช่
ใช้สี
พวกเราห้าคนใครเป็นตำรวจ ใครเป็นตำรวจเรียกว่าคอยตรวจแฟนคลับ
ใครต้อง
ลบไปแล้วไม่เล่นแล้ว เป็นช่วงพักเป็น social detox
ที่สั่งให้โปรยเสน่ห์
ไม่เดี๋ยวเปิดเครื่องไปสั่งดูเองครับ ช่วงนี้อยากละเว้นอินเทอร์เน็ตนิดนึง
นอกจากหลังจากวันนี้แล้วค่ะเราจะเจอกับแฟนคลับอีกใน stage ไหนเป็นพิเศษมีงานพิเศษอะไรไหนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวมีวันที่ 15 งาน Move On ครับผม เป็น Music Festival ครับผม ที่จะมีวงศิลปิน T-Pop วงอื่นด้วย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น festival ใหญ่ที่อยากจะชวนทุกคนมาสนุกด้วยกัน แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ที่แบบว่าเราก็มีเตรียมเพลงใหม่มาเหมือนกันอยากจะให้ทุกคนมาสนุกกันครับผม
โชว์เยอะขนาดนี้ไม่ต้องรอเพลงแล้วมั้งคอนใหญ่อะ
ก็อยากมีเพลงตัวเองเยอะกว่านี้
อยากจะให้เอาเพลงคนอื่นมาเล่นตลอดเลยเหรอครับ
เพลงเก่ง
เออไม่ใช่เราครับค่ายไม่ใช่เราครับ
ติดตามซิงเกิล
ฝากซิงเกิลต่อไป
ผลงานใหม่ฝากผลงานใหม่
ครับ ก็ตอนนี้นะครับพวกเรามีซิงเกิลล่าสุดครับ ชื่อเพลงคนใกล้ที่คิดไกลนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากพวกเราสำหรับเพลงในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ ผมก็เดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมีบินไปเล่นที่ต่างประเทศอีกรอบหนึ่งผมได้โอกาสครับผม ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันว่าไปเล่นที่ไหนแล้วก็งานไหนแต่รับรองว่าใหญ่ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
ยิ่งใหญ่แค่ไหนขอท่าหน่อยท่าหน่อยท่าความยิ่งใหญ่
เมื่อกี้ไปใหญ่สุดละ
ไทยใหญ่ๆไทยใหญ่
ใหญ่ๆเหรอครับ
แต่ว่าติดแกรมอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันรู้หมด เดี๋ยวรอดูแล้วกันอีกแป๊บเดียวครับอีกแป๊บเดียว
ไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil ขอบคุณครับ
ครับ